เพื่อนๆ เช้านี้ ทุกอย่างอยู่ในคลิปเลยครับเพื่อนๆ มีน่องไก่ต้ม 3 น่องเนี่ยครับ แล้วก็มีหมู 3 ชั้น ต้ม แล้วก็ทำน้ำจิ้มซีฟู้ด แล้วก็เนี่ย นี่นะครับ มีกุ้ง ทำเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะ นี่ ข้าวสวยร้อนๆ เพื่อนๆ นี่ จิ้มซีฟู้ดเนี่ย เนื้อหวานมาก ไข่ ต้มฉ่ำๆ เปื่อยๆ เลย เพื่อนๆ ทุกอย่างอยู่ในคลิปเลยครับ ไปลุยกันในคลิปเลยครับเพื่อนๆ ขอบคุณนะครับ มาวันนี้เป็นกับข้าวของหลานๆ เป็นน่องไก่ต้มน้ำปลา แล้วก็มีหมู 3 ชั้นด้วย เดี๋ยวจะต้ม มีกุ้งด้วย กุ้ง จะต้มทำน้ำจิ้มซีฟู้ด หลานมั่งปู่มั่ง อ่ะ เนี่ยครับ กุ้งนี้ต้องลงทีหลังนะ ให้หมูไก่สุกก่อนเดี๋ยวค่อยลง อ่ะ ไปจัดการในหม้อเลย กระเทียม ข่า ตะไคร้ ตะไคร้ไม่มี มีใบเตยหอม ไก่ลงไป นี่เลย ต้มน้ำปลาวันนี้ ลงไป ส่วนกุ้งนี้เดี๋ยวลงทีหลัง ให้พวกนี้สุกก่อน นี่เลย จะทำให้นุ่ม ใส่นี้ไปหน่อย ซีฟู้ดวันนี้ โรยผงลงไปหน่อย อ่ะ แค่นี้ไม่ต้องมาก เพราะเราจะมีน้ำจิ้มอีกทีหนึ่ง อ่ะ ตอนนี้ปิดฝาไว้เลย นี่ สุกแล้ว กุ้งลงเลย นี่เลย กุ้งลงเลย นี่ ไก่สุกแล้ว ไก่ขึ้น กุ้งเสิร์ฟเลย ใส่ไปในนี้ ยาก ทำซีฟู้ดจิ้มเลย นี่ ที่เราตำรอไว้แล้ว นี่เลย นี่ ตามนี่เลย แซ่บๆ ฉ่ำๆ แบบนี้เลยเพื่อนๆ ไม่ได้มีอะไรมากมายนะ เนี่ยเลยครับ มีน่องไก่ มีหมูสามชั้น มีกุ้ง อ่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ผิดพลาดยังไงก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับเพื่อนๆ ไม่ต้องโลกสวยนะ อ่ะ ไปเสิร์ฟกันเลยครับ ขอบคุณครับ